รอเพื่อนก่อนเนาะรอเพื่อนก่อนโอ้ยกล้องเอาอีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีค่อยบอกจะแล้ว อี พี นี้ขอจัดหนักจัดเต็มเลยครับขาหมูกลับมาแล้วนะครับนะ วันนี้ครับทีครับ ขาหมูกลับมาแล้วครับทุกคนนะครับนะอืม เดี๋ยวขอจัดหนักจัดเต็มนะครับขอจัดหนักจัดเต็มเต็มคาราเบลหน่อยนะครับเนาะอืม หลังจากที่ไอ้โรสออกมาคู่นะครับนะ หลังจากที่โรสมาคู่เดี๋ยวเราเพื่อนก่อนนะเราเพื่อนก่อนนะครับจะได้ขึ้นทีเดียวนะครับไม่ได้ขึ้นหลายวันเลย นะครับไม่ได้ขึ้นหลายวันเลยนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนเนาะรอเพื่อนๆก่อนนะครับ มาใครก็มาฝากกดไลค์ครับใครมาฝากกดไลค์นะครับกดไลค์ยินเสียงชัดไหม นะครับ ที่ไม่ได้ไลค์ที่รอดูเชิงอยู่นะครับรอดูเชิงอยู่ เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนเนาะรอเพื่อนๆก่อนนะครับจะได้ คุยทีเดียวนั่งนี่หน่อยลูก หมดยัง พี่สมภพสวัสดีครับมาครับมาครับนะรอเพื่อนๆก่อนนะครับไม่ได้ไลฟ์หลายวันเลย ใครก็มาฝากกดไลค์ครับใครก็มาฝากกดไลค์ผมด้วย น้องเจอหันมาดูให้ป้าครับ ป้าเปิดแอร์แล้ว ขึ้นไปนอนเป็นเพื่อนน้องกันไป
ฮะ
ขึ้นไปโยนเพื่อนน้องกันไปน้องตื่นไป
อันนี้หนูยังกินไม่เสร็จ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับรอเพื่อนก่อนเนาะจะได้คุยทีเดียวครับนะจะได้คุยทีเดียว นะครับนะรอเพื่อนก่อนนะไม่ได้ขึ้นหลายวันเลย นะครับไม่ได้ขึ้นหลายวันเลยก็เลยมาขึ้นหน่อยนะครับนะรอเพื่อนก่อนเนาะ <coughs> ใครเข้ามาฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ กดให้กำลังใจพี่ทีบาวกีสวัสดีครับสวัสดีครับบาวกีนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับนะรอเพื่อนก่อนเนาะรอเพื่อนก่อนนะครับ นะครับรอเพื่อนก่อนนะครับรอแอดมินก่อนเนาะจะได้เข้าประเด็นสำคัญในวันนี้ก็มีข่าวด่วนเนาะนะครับมีข่าวด่วน หลายๆเรื่องนะครับหลังจากที่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์หลายวันนะครับวันนี้ก็เลยมาขึ้นไลฟ์คุยกับ เอฟ ซี ทุกคน คุยกับพ่อแม่บำโอนทุกคนนะครับวันนี้นะครับนะกลับมาแล้วครับนาทีกลับมาแล้วนะครับ กลับมารอบนี้ฉายไลฟ์ฝ่าเดิมครับนะครับรองเท้าได้รับแล้วนะครับคุณทีขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่ สั่งรองเท้าเข้าไปครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์ขายของอยู่นะแต่ว่าวันนี้ขอฟาดก่อน วันนี้ยังไม่ไลฟ์ครับวันนี้ขอฟาดก่อนนะครับเนาะอืม นะครับ วันนี้ก็มีประเด็นกันเยอะแยะไปหมดเลยครับนะมีประเด็นเยอะแยะกันหมดเลย นะครับมีประเด็นเยอะแยะวันนี้ก็ไหนๆก็ไหนๆก็ขอพูดบ้างนะครับรอเพื่อนๆก่อนเนาะ อ่ารอเพื่อนจะขออนุญาตทักทาย เอฟ ซี ก่อนนะครับเนื่องด้วยไม่ได้ขึ้นไลฟ์หลายวันแล้วก็ช่องก็ถูกปิดกั้นอย่างหนัก นะครับช่องก็ถูกปิดกั้นอย่างหนักเลยนะครับตอนนี้นะครับนะก็ ลงคลิปไปยอดก็ไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าเราไม่ได้ขาดไลฟ์สด นะครับอะไรก็ได้นะครับสวัสดีครับอะไรก็ได้ อะไรก็ได้นะครับเอี้ยงคนใต้ค่ะสวัสดีครับพี่ดอนสวัสดีครับสวัสดีพี่ดอนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลยเดี๋ยวทักทายพี่ก่อนเนาะก่อนที่เราจะเข้าประเด็นสำคัญวันนี้ นะครับนะเมื่อกี้นะครับเห็นหมามันเห่าอยู่นะครับนะก็หมาเห่าใบตองแห้งครับไม่มีอะไรครับพี่ครับหมาเห่าใบตองแห้ง เดี๋ยววันนี้ขอจัดหนักจัดเต็มนะครับทั้งดำด้วยนะครับแล้วก็สปอนสปอนเซอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวขอจัดหนักสปอนเซอร์ให้กับไอ้โล้นหน่อย นะครับวันนี้โล้นออกมารับสารภาพแล้วนะครับนะโล้นออกมารับสารภาพแล้ว อ่าฝากแฟนสวัสดีครับสวัสดีคนเลยครับรอเพื่อนก่อนเนาะ สักร้อยคนก่อนแล้วก็จะเข้าเรื่องเลยเนื่องด้วย ช่องนะครับไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดหลายวันมันก็จะ เอ ไอ มันก็จะปิดกั้นนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยครับนะก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ด้วยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน นะครับทุกคนเลยนะครับสัญญาณชัดไหมครับ สัญญาณชัดไหมอืม รอเพื่อนก่อนเนาะ วันนี้ เอฟ ซี ครับนะก็มีประเด็นกันหลายเรื่องนะครับ พี่วันเพ็ญสวัสดีครับสวัสดีพี่วันเพ็ญด้วยนะครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับนะสวัสดี พ่อแม่ทุกคนเลยครับนะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับนะขึ้นหลายช่อง ใครขึ้นเหรอแม่ปานีสวัสดีครับใครขึ้นเหรอ ผมว่าขึ้นไม่ตรงกับใครเลยนะผมว่าผมขึ้นไม่ตรงกับใครแล้วนะครับ ผมว่าผมขึ้นไม่ตรงกับใครแล้วนะครับมีใครขึ้นเหรอ น้องบูมขายของ อ้าว อ้าวอะไรทางตามมาขึ้นเหรอ อืม ไม่เป็นไรสิครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเราค่อยว่ากันไป เออเราค่อยขึ้นก่อนเราขึ้นก่อนเนาะ เอฟ ซี พี่วิไลสวัสดีครับพี่ลำพันธ์สวัสดีครับทุกคนเลยสวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีพ่อแม่บามนทุกๆคนเลยวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนจะได้คุยทีเดียวนะครับรอเพื่อนๆก่อนเนาะ รถไฟแห่งประเทศไทยน้องบูมขายของ อะไร อะไรของแม่ปานีเนี่ยนะครับอะไรครับ อ่ากดไลค์ผมด้วยครับกดไลค์ผมด้วยนะครับกดไลค์ครับจัดมันไปเลยครับจัดครับ นะครับจัดเลยนะครับนะอืมทางตามมาขึ้นชนอีกนะครับนะ ว่าแล้วคนไปไหนหมดนะครับ หนูนาช่างตั้มคุณอ้วนสิบสิบจอนเหรอ ติดตามมานานแล้วตั้งแต่กกอกนะน้องทีกดไลค์กดแชร์ให้ตลอดนะน้องขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆกับการกดไลค์ให้ เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับนะก็จะมาเข้าเรื่องเลยกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับทุกคนไหนๆก็ขึ้นไลฟ์แล้วนะครับ ก็ขึ้นไลฟ์แล้วนะครับนะไม่เป็นไรครับเราคนดูมากคนดูน้อยไม่ไม่ได้ซีเรียสนะครับทุกคน เนื่องด้วยมาขึ้นตรงนะครับช่างตั้มก็มาขึ้นตรงนะครับไม่เป็นไรนะครับนะเราก็ไม่คิดว่าคิดว่าไม่ไม่ขึ้นไม่ตรงกับใครนะ แต่ไม่คิดว่ามันจะขึ้นตรงกันนะพี่ พอมาขึ้นไลฟ์เพื่อเปิดการมองเห็นครับทุกคนนะครับขึ้นไลฟ์เพื่อเปิดการมองเห็น อ่ะ เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับมีข่าวด่วนนะครับมีข่าวด่วนเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติเป็นเพียงแค่อัจฉริยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังครับ เอฟ ซี ครับโรสออกมารับสารภาพแล้วนะครับ วันนี้นะครับโรสออกรับสารภาพแล้วจริงๆคือวันนี้ เอฟ ซี ครับเราก็ได้เห็นนะครับว่า มันไปที่กรมป่าไม้ นะครับเขตแปดเขตเก้าเขตสิบตามที่เราเห็นนะครับ เอฟ ซี ครับ ผมบอกแล้วครับคนอย่างไอ้โล้น เงินเท่านั้น นะครับคนอย่างไอ้โล้นเงินมาผ้าหลุด แล้วมันก็ออกมารับสารภาพแล้วครับทุกท่าน ว่ามาได้เงินจากแม่ เอฟ ซี คนหนึ่งห้าพันบาท เห็นไหมครับ สิบบาทยี่สิบบาทมันก็เอา นะครับออกมารับสารภาพแล้วนะครับออกมารับสารภาพแล้วนะครับ ทุกท่าน นะครับแล้วผมบอกเลยว่าไอ้โลนะครับไม่ได้รับเพียงแค่ห้าพันคนเดียว ยังมีสาวผมดำผมแดงผมงอกผมขาวอีกที่ให้เงินมันตรงนี้ ทุกคน มันไม่รับแค่เงินแค่ห้าพันนะครับ แล้วที่สำคัญ เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับผมบอกทีแล้วว่าการที่มันไปกรมป่าไม้ในครั้งนี้ เอฟ ซี ครับ คือไปตามเรื่อง ไปตามเรื่อง นะครับนางไปตามเรื่อง เรื่องป่าไม้ที่มีการร้องเรียนที่ของน้าแป้งนะครับสวนยางน้อย คอยรัก ซึ่ง เอฟ ซี ฟังผมให้ดีๆนะครับ เรื่องนี้คนที่จะซวยรู้ไหมคือใคร คนที่จะซวยคือยายคนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ ยายคนหนึ่งคือใครรู้ไหมครับยายกอไก่ ยายกอไก่ซวย เรื่องนี้แป้งไม่ได้ซวยนะครับ ยายกอไก่กับไอ้ช่างวอซวยครับ เอฟ ซี คืออย่างนี้ตอนแรกเนี่ยมันกลัวว่าช่างวอเนี่ยในนิทานเรื่องนี้มันจะมีความผิดไปด้วย เอฟ ซี ฟังให้ดีๆนะ ในการร้องเรียนครั้งแรกเนี่ยนะครับ มันกลัวว่าช่างวอเนี่ยจะมีความผิดไปด้วย ซึ่งเป็นเป็นผู้ขาย แต่ทีนี้มันมาเห็นเรื่องราวของอีดำกับโพนปวก มันเห็นว่าโพนปวกเนี่ย นะครับ ไม่ได้รับโทษ ทีนี้มันก็เลยสั่งลุย อีดำสั่งลุยครับ อีดำก็เลยสั่งให้ไอ้โล้นน่ะลุยเต็มที่ ช่างวอก็เลยโอเค ในเมื่อที่ตรงนั้นโพนปวกไม่โดน ที่ตรงนี้ช่างวอก็ไม่โดน แต่มันจะทำให้ใครโดนครับ ใครโดนครับ ยายกอไก่จะซวยครับ เพราะอะไรสิครับ หลักฐานมันมี นะครับ คือผมฟันธงเลยว่าที่ตรงนั้นทำเอาอะไรผิดแป้งไม่ได้ครับ อย่างน้อยแป้งอาจจะถูกหมายเรียกในอาทิตย์หน้า ฟังให้ดีๆนะครับ นะแป้งเนี่ยอาจจะถูกหมายเรียกในอาทิตย์หน้า นะครับ เราก็แค่แค่ไปให้ปากคำ นะแป้งอย่าเอายายกอไก่ไป ฟังนะ นะแป้งต้องเอายายกอไก่ไปด้วย นะครับ เพื่อเอายายกอไก่นี่นะครับ ไปเป็นพยานว่า นะแป้งเข้าไปตัดตัดหญ้าไปให้วัว ไม่ได้มีการซื้อขายอย่างที่คิด ที่ตรงนั้นเป็นที่ของฉัน ฉันเป็นคนให้ นะแป้งเข้ามาตัดหญ้า มารับจ้างปลูกยาง มารับจ้างตัดหญ้าเอาไปให้วัวกิน แค่นี้นะครับ ก็จบแล้วครับ พี่สมัย พี่ชมัยพรจริงไหมครับ พี่พี่น้องกัน แค่นี้ก็จบแล้วทำอะไรไม่ได้ครับทุกคน <coughs> หลักฐานการซื้อขายมีไหม หลักฐานการซื้อขายมีไหม หลักฐานในคลิปมีไว้ว่าที่แปลงนี้เป็นที่ของแป้ง มีไหมครับ ไอ้แป้งนะแป้งได้พูดในไลฟ์ไหมว่า โอ้ที่แปลงนี้ของเรานะ เราได้ซื้อต่อนายกอไก่มาแล้ว ยายกอไก่มาแล้ว หรือไอ้ช่างวอมาแล้ว เราจะทำอะไรดีเนาะที่เป็นที่ของเรา มีไหมครับ มีหลักฐานตรงนี้ไหม มีหลักฐานตรงนี้ไหมครับ ถ้าไม่มีก็เตรียมตัวถูกฟ้องกลับได้เลยนะครับ มันฉลาดนะครับ มาร่วมมือกันเพื่อให้อีป้าฝรั่งเศสนะครับ เป็นคนร้อง อีป้าฝรั่งเศสคนร้องเพราะว่าอะไรครับ ลงชื่อร้อง ถ้าร้องแล้วไม่พบการกระทำความผิด คนที่ซวยไม่ใช่ไอ้โลนครับ คนที่ซวยคืออีป้าฝรั่งเศส และอีป้าฝรั่งเศสมันคิดว่าทำอะไรกูไม่ได้หรอก เพราะกูอยู่ฝรั่งเศสกูไม่กลับสักอย่าง ถูกต้องไหมครับ กูไม่กลับสักอย่างหนึ่ง จะทำอะไรกูได้ล่ะ ถูกต้องไหมครับ จะทำอะไรฉันได้ล่ะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับ ผมเชื่อว่า นาแป้งนะครับ ในนิทานเรื่องนี้เตรียมตั้งรับเป็นอย่างดีเอาใครเข้ามาฝากกดไลค์ครับ กดไลค์ผมด้วยนะครับนะ ให้มันสม่ำเสมอกัน ผมเชื่อว่าการเข้ามาในครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับแม่แอสวัสดีครับแม่แอแดงใจสวัสดีครับแม่ เอฟ ซี ใช่ไหมครับว่าครั้งนี้ผมเชื่อว่าแป้งเนี่ย ต้องเตรียมตั้งรับอย่างดี รอติดตามชมครับวันนั้นจะมีการหน้าแตกกัน จะมีการหน้าแตกกันแน่นอนครับ เพราะอะไรครับเพราะยายกอไก่ เป็นแม่ของไอ้ช่างวอ ถ้ายายกอไก่ให้การว่าอ๋อฉันที่ตรงนี้เป็นที่ของฉันค่ะ ฉันได้รับสิทธิ์ค่ะ ฉันให้กับน้าแป้งครับยายมาปลูกมารับจ้างปลูกค่ะ แล้วก็ มารับจ้างตัดหญ้าไปให้วัวค่ะ เขาไม่ได้ซื้อขายค่ะจบครับ จบครับ จบไหมครับ มันจบครับ มันแตกต่างจากของอีดำ อีดำพูดว่ายังไงครับ อีดำเนี่ยเจ้าของที่รับสารภาพว่าอีดำซื้อจริงสี่แสนจ่ายก่อนสองแสนยังค้างอยู่อีกสองแสน คนที่จะติดคุกคืออีดำไม่ใช่ไหล ไม่ใช่แป้ง เก็ตกันหรือยัง เอฟ ซี ดูหลักฐานในการร้องเรียนสองฝ่ายดิครับ ใครแน่นกว่ากันครับ ผมถามว่าใครแน่นกว่ากัน ไอ้พวกนี้มันก็ร้องทำคอนเทนต์ นะครับ ร้องหาเงินเห็นไหมครับมันก็บอกแล้วมันร้องหาเงินได้เงินมาห้าพัน เอฟ ซี ไม่เห็นนะ นะครับ มันร้องหาเงินมาได้เงินมาห้าพัน เอฟ ซี ไม่เห็นนะครับทุกคนไม่เห็นนะครับ เห็นอะไรกันหรือยัง หืม มันพูดอยู่ในไลฟ์สดว่ามันรับเงินมาห้าพันจากแม่พอยอคนหนึ่ง นะพอยอแม่พอยอให้มาห้าพันเดี๋ยวก็เติมน้ำมันมาหนึ่งพันนะก็เป็นค่ากินค่าใช้ส่วนที่เหลือก็จะเป็นค่าน้ำมันไปเต่างอยอีก เห็นยัง ทุกคนเห็นหรือยัง เพราะฉะนั้น เอฟ ซี มันทำเพื่อเงินตอนนี้นะครับมีมีใบสั่งมาที่ผมทราบข่าวมามีใบสั่งเพื่อที่จะเล่นแป้ง โดยอีดำเนี่ยนะครับเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทุกคนรู้อย่างว่าอีดำเนี่ยคืออยู่เบื้องหลังเลยเรื่องนี้เลยเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ หรือวันพรุ่งนี้ผมก็ยังเชื่อว่าแป้งรอดทุกท่าน ผมเชื่อว่าแป้งรอด เพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยพูดแล้วว่าผมเคยจะร้องเรียนแป้ง แต่หลักฐานมันไปไม่ถึง ผมกลัวเขารู้กันนะ เอฟ ซี สมมติว่ายายกอไก่กับแป้งกับยายยายสอคอเขารู้กันขึ้นมาเนี่ยทำยังไงล่ะพังนี่ครับแป้งถูกฟ้องกลับดิครับ ถูกต้องไหม ถูกต้องไหมครับ อ่ะผมพูดถูกไหมล่ะ เอฟ ซี นะครับ เพราะฉะนั้นนะ เอฟ ซี ครับ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อ งานนี้มันมีคนหน้าแตกแต่ที่มันต้องทำมาเพื่อเงิน นะครับ แต่ที่มันต้องทำมาเพื่อเงิน นะครับพี่แป๊บนึงแป๊บนึงมีสายรายงานมาแป๊บนึงครับพี่ครับ แป๊บนึงสิครับมีสายรายงานมาครับพี่ตัน พี่ตันยงสวัสดีครับพี่พิทยาสวัสดีครับ นะครับ เอฟ ซี ลองลอง เอฟ ซี ลองคิดดูนะว่า เรื่องราวเชอเชอ ขึ้นไปอยู่น้องมันไปลูกไป เอฟ ซี ครับถ้าเรื่องนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเล่นยาก มันเล่นยากจริงๆทุกคน มันเล่นยากเล่นยากตรงไหน เอฟ ซี คือ หลักฐานเนี่ยในการซื้อขายมันไม่มี พี่จันฝนสวัสดีครับสู้ครับ หลักฐานในการซื้อขายมันไม่มีทุกคนหลักฐานมีไหมการซื้อขาย ไม่เหมือนอีดำ อีดำนั้นยืนใส่เสื้อสีฟ้านับเงินให้กับไอ้ช่างวอเนี่ย เห็นไหมครับ ทุกคนเห็นไหมครับ มันคนละเรื่องกันมันคนละประเด็นกันสินะครับอืม นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนฟังให้ดีๆนะครับ ครั้งนี้นะครับถ้ายายกอไก่ ยายกอนะครับยายกอไก่นะครับในนิทานเรื่องนี้ ร่วมมือกับน้าแป้งขึ้นมาเนี่ย ชิบหายกันหมดเลยนะครับผมบอกให้ ผมจะบอกให้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยจะร้องเรียนแป้งหลายๆครั้งนะครับเมื่อก่อนที่ยังเป็นศัตรูกันอยู่นะ เคยจะร้องเรียนบ้างเคยจะอะไรบ้างเมื่อก่อนนั้นนะครับแต่ตอนนี้ก็ด้วยความที่ว่าเออ มันมันก็ ไม่ได้มาด่าลุงด่าป้าแล้วมันก็ไม่ได้อะไรแล้วเราก็โอเค ไปต่างคนต่างอยู่ไป ผมเคยหาวิธีจะร้องเรียนนะครับผมมานั่งคิดนอนคิดไอ้เหี้ยถ้าเราไปร้องเรียนหลักฐานซื้อขายไม่มี มันมีแค่ภาพวิดีโอเหมือน เหมือนที่อีป้าอีป้าบานนะครับเอามาโชว์นั่นคือผมผมก็มีเหมือนกันนั่นนะ <coughs> ภาพมันเข้าไปทำกินไอ้เหี้ยมันไม่ได้พูดนี่ว่ามันซื้อ แป้งมันไม่ได้พูดนี่ว่ามันซื้อ จริงไหมครับ เออแล้วถ้าเราไปร้องเรียนปุ๊บมีมาตรวจสอบปุ๊บไม่พบการกระทำความผิดผมไม่ถูกฟ้องกลับเหรอ แป้งมันฟ้องกลับผมนะครับในช่วงนั้น <coughs> ถูกต้องไหมครับ เอาถ้าถ้าผมไปร้องเรียนช่วงนั้นถ้ายายกอไก่ยายกอกอไก่ ร่วมมือกับ ไอ้แป้งหรือยายขึ้นมาเนี่ย ว่าที่ตรงนี้ครับไม่ได้ซื้อขายค่ะหนูอ่าฉันจ้างช่างน้าแป้งมามาตัดหญ้าไปให้วัว ส่วนอ่าส่วนยางยางพาราส่วนยางนั้นก็ฉันจ้างปลูกค่ะ ไม่ชิบหายไม่บรรลัยกันนะครับ จริงไหมครับ แป้งมันฟ้องกลับได้เลยสิครับแป้งมันฟ้องกลับนะได้เลยครับอย่างเคสเนี้ยคอยดูนะแป้งฟ้องกลับแน่ และผมเชื่อว่ายายกอไก่นะครับเอาเอายายสอคอ ผมเชื่อ เพราะยายกอไก่กับยายสอคอเขาสนิทกัน ทุกคนฟังให้ดีๆนะ ยายกอไก่กับยายสอคอเขาสนิทกัน เพราะฉะนั้นเขาคนบ้านเดียวกันเขาต้องเอากัน ถูกต้องไหม เออความสัมพันธ์แนบแฝงนะครับเป็นเครือญาติกันนะเขาต้องเอากันอยู่แล้ว อย่างผมเนี่ยเป็นเป็นคนนอกจะไปร้องเรียนในแป้งอย่างเงี้ย เขาไม่มาเอาผมหรอกเขาต้องเขาต้องเอาคนในหมู่บ้านถูกต้องไหมซี ถูกต้องไหมครับมันก็เหมือนกัน เหตุการณ์ครั้งนี้มันก็เหมือนกันทุกท่าน เพราะฉะนั้น ยายกอต้องเอายายสอคอกับน้าแป้งอยู่แล้ว <coughs> สุดท้ายเป็นไงครับก็หงายเงิบ ไอ้หมายเรียกมันมาอยู่แล้วนะแป้งต้องไปอยู่แล้วหมายเรียกเนี่ยมันมันมาอยู่แล้วเพราะมันมีการร้องเรียนไป นะแป้งกับยายกอไก่ก็ไปโรงพักไปเต่างอยจบไปให้ปากคำจบ แค่นั้น เออ มีอยู่แค่นั้น นะครับหลักฐานมันอ่อน หลักฐานมันอ่อนเจ้าที่ตำรวจเลยไม่ออกหมาย จริงไหมครับซีครับหลักฐานมันอ่อน เจ้าที่ตำรวจเขาเลยไม่ออกหมายให้เอาสิใครมากดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์ดันไลค์สักสองร้อยไลค์เนาะ เดี๋ยวจะลงแล้วขึ้นใหม่เพราะว่าช่างตั้มมันขึ้นไงเดี๋ยวก็จะลงแล้วขึ้นใหม่ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้น หลักฐานมันไปไม่ถึงเขาก็ต้อง ชะลอในการออกหมายก่อน เข้าใจไหม เออแต่วันนี้ที่มันเร็วเพราะอะไรเพราะไม่มีการตามพี่ลอยสวัสดีครับไม่ลอยสวัสดีครับ เพราะมันมีการตาม นะครับมันมีการไปตามไปจี้ไง แล้วมันก็ทำคอนเทนต์ เวลาเจ้าที่ออกหมายมาเนี่ยนะครับเจ้าที่ออกหมายมาหาแป้งเนี่ยก็ไปตามหมายก็ไปให้ปากคำจบ เขาก็ส่งเรื่องอัยการอัยการก็ฟังแล้วเออเนี่ย ดูข้อมูลแล้วเนี่ยเอ้ยเจ้าของที่เขารับจ้างนะเขาไม่ได้ซื้อนะ จบ อัยการสั่งไม่ฟ้องจบ แค่นั้นเองครับ นี่แหละคือเหตุผลที่ผมไม่ร้องแป้งมันช่วงนั้นถ้าใครจำได้ครับนี่คือเหตุผลที่ผมไม่ไม่ร้องเรียนแป้งในช่วงนั้น ผมคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนี้แล้วผมเชื่อว่าเขาไม่เอาคนนอกคนในหมู่บ้านเขารักกันจะตาย เอฟ ซี คิดว่าคนในหมู่บ้านจะเอาไอ้โล้นเหรอ เอาไอ้ป้าฝรั่งเศสเหรอ เอฟ ซี ในหมู่บ้านเขาต้องเอาคนในหมู่บ้าน จริงไหมครับ อืม เอฟ ซี ในหมู่บ้านเขาต้องเอาคนในหมู่บ้าน ชาวบ้านเขาต้องเอาชาวบ้าน ชาวบ้านเขาต้องรักกัน ชาวบ้านจะไปเข้าข้างอีป้าอีป้ายานเหรออีป้าบานเหรอ ผมถามหน่อย ไม่มีทาง ชาวบ้านจะไปเข้าข้างโล้นเหรอในนิทานเรื่องนี้ไม่มีทาง ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่นิทานนะ เป็นเพียงเรื่องสมมุตินะครับ เพราะฉะนั้นหมายมาก็ไปตามหมายนะครับ แค่นั้นเอง เอายายกอไก่ไปด้วย จบ ไปให้ปากคำร้อยเวรจะส่งไม่ส่งก็เป็นสิทธิ์ของร้อยเวรนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับ ชาละวันจะออกมาโพสต์นะครับ ใจเย็นๆครับ ชาละวันจะออกมาโพสต์นะของอีดำเหมือนกัน ที่มีการร้องเรียนของอีดำไปใจเย็นๆครับ มันต้องเป็นคิวเราก่อนสิ เข้าใจไหมครับ มันต้องเป็นคิวเราก่อนสิ อืม เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะสายตรงหาเจ้าที่ตำรวจเต่างอยเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะโทรหารองแสงเหมือนกัน ตามที่รองแสงผมมีเบอร์รองแสงรองผู้กำกับเต่างอยอยู่นะครับพอดีเป็นผู้กำกับใหม่อยู่ที่เต่างอยผมก็จะโทรไปถามไปตามเหมือนกัน ว่าสรุปเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเจอกันผมโทรหาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมโทรหาแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเป็นไลน์หน้าดีกว่าจารีสวัสดีครับจารีสวัสดีเดี๋ยวผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอาเป็นไลน์หน้าเดี๋ยวให้ช่างตั้มลงก่อนวันนี้ขึ้นชนช่างตั้มไงคนก็เลยดูน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไลน์หน้าเพื่อกระตุ้นอ่า เอ ไอ เพื่อให้ เอ ไอ เปิดการมองเห็นเพราะช่วงนี้ช่องผมเนี่ยถูกปิดกั้นอย่างหนักเลยนะครับ เนื่องด้วยไปทำผิดกฎอะไรหรือเปล่านะครับ มันก็เลยถูกปิดกั้นเดี๋ยวผมก็จะไลฟ์สดทุกวันนะครับ จะไลฟ์สดทุกวันนะครับ แล้วก็อาจจะไลฟ์ขายของบ้างนะครับ ทุกท่าน ก็เดี๋ยว อี พี หน้าผมก็จะมาชี้แจงนะครับนะเดี๋ยวไลฟ์หน้าเนี่ยผมก็จะมาชี้แจงนะครับอ่าดันไลค์ทั้งสองไลค์สิครับดันไลค์ทั้งสองไลค์เพราะฉะนั้นเรื่องที่ของน้าแป้งนะครับ เอฟ ซี ทุกคนสบายใจได้ ผมเชื่อว่าน้าแป้งมันต้องแก้เกี้ยวยังไงเขารู้นะครับ ต้องแก้เกี้ยวยังไงเขารู้ ไม่ใช่เขาไม่รู้เขารู้ครับ ว่าต้องแก้เกี้ยวยังไงอะไรยังไง ผมเชื่อว่าน้าแป้งเขาต้องรู้แน่นอน ในเรื่องนี้นะครับ แล้วผมเชื่อว่าถ้ายายกอไก่ ยายกอไก่นะครับ จับมือกับน้าแป้ง จับมือกับยายสอคองานนี้ครับ คนที่บรรลัยคือไอ้โล้น แต่ไอ้โล้นมันไม่ได้บรรลัยครับไอ้โล้นมันไม่ลงชื่อร้องเรียน ฝากไปถึงไอ้โล้นนะครับ แน่จริงมึงลงชื่อร้องเรียนไปสิ แน่จริงมึงลงชื่อร้องเรียนไป อืม นะ มึงแน่จริงมึงลองลงชื่อร้องเรียนไปเลยนะครับ แค่นั้น เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันครับว่า พี่โสพลสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับพี่โสพล มีมาแม่สุปานีสวัสดีครับ พี่รอนสวัสดีด้วยนะครับ พี่ลุงนภาสวัสดี เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนฟังผมให้ดีๆนะ ผมพอดีมันขึ้นชนกับตั้งตั้มเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์ก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่ เดี๋ยวช่างตั้มลงเดี๋ยวผมขึ้นใหม่เลย เดี๋ยวช่างตั้มลงปุ๊บเดี๋ยวผมขึ้นปั๊บเลยนะโอเคนะ เอฟ ซี นะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับผมมีหลายเรื่อง ผมมีหลายเรื่องที่ผมจะมาพูดอยู่ แต่ว่ามันขึ้นชนช่างตั้มเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนแล้วกันเนาะ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์อีกรอช่างตั้มลงก่อน นะครับโอเคครับไปดูช่างตั้มกันเลยครับไปดูช่างตั้มกันบ๊ายบายครับ